อากาศเย็นเยือกจนหายใจแทบไม่ออก คืนนั้นผมขับรถเลียบหาดวอนภา แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปในความมืดมิด หมอกลงจัดจนมองเห็นอะไรแทบไม่ได้ ปกติช่วงนี้ของปีอากาศไม่หนาวขนาดนี้ นี่มันผิดปกติ เสียงคลื่นซัดสาดดังกว่าปกติ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ผมลดกระจกลงเล็กน้อย กลิ่นคาวเค็มของทะเลปะทะจมูก ตามมาด้วยกลิ่นสนิมจางๆ เหมือนกลิ่นเลือด แล้วผมก็เห็นมัน หมอกสีเลือดหมุนวนเป็นวงกลมอยู่บนชายหาด มันค่อยๆก่อตัวขึ้น เหมือนมีใครกำลังคนให้มันเป็นเกลียว ผมหยุดรถทันที หัวใจเต้นระรัว มีคนเดินเข้าไปในหมอก คนนั้นเหมือนผม ผมเห็นเงาของตัวเองเดินเข้าไปช้าๆ เงาของผมเดินตัดผ่านหมอกสีเลือด แล้วไปยืนรออยู่ตรงขอบทะเล ยืนหันหลังให้ผม ผมกลั้นหายใจ เงาตรงนั้นสูงกว่าผม เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากในรถ ไปสิ ไปหาเขา ผมไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป รู้ตัวอีกทีก็เดินลงจากรถ เท้าเปล่าสัมผัสทรายเย็นเยียบ ผมเดินเข้าไปในหมอกสีเลือด หมอกเหนียวข้น เหมือนมีใครเอาน้ำผสมสีมาสาดใส่หน้า ทุกอย่างเงียบสนิท นอกจากเสียงหัวใจที่เต้นแรง ผมไม่เห็นอะไรเลย นอกจากสีแดงฉาน แล้วผมก็เห็น เงาของผมยืนอยู่ตรงหน้า หันหน้ามาทางผม ใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตาแดงก่ำ มัน ยิ้ม เย็น